วันนี้นิกกี้หนาวเปล่า เออ สิบสี่องศานี่นี่นิกกี้หนาว ยิงแขวกันวันนี้แปรงฟันมาไหม ยิงแขว นิกกี้ไปเที่ยวไซมือนี่ฮะ นิกกี้ไปเที่ยวไหน ไปดูไดโนเสาร์ไหม ดูไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ให้ปากจูกัน ให้ปากจู สวัสดีครับตอนเช้าก่อน ครับ Morning ครับผม พี่จะไปไหน พี่จะไปไหน จ้า เฮ้ยนิกกี้ใส่บาตรได้ป่ะป๊า นี่
มีวัดอยู่บ่
ไปบัวใส่บาตรด้วยสิใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน อ่าสวัสดีครับผม บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย บายอ่ะส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บ ให้เป็นเบือนนิ่งก่อน อ่ะยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานทำไม <laughs> ยิ้มหวานนะจ๊ะ ยิ้มหวานนะคะมึงยิ้มหวานเขาเฮ้ยขี้ไหลล่ะ ทำตาโตด้วยโอ้ โห เออ เอาบ๊ายบายแล้วเหรอบ๊ายบายครับ